สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกับยายเจ๊กอีกแล้ว มื้อนี้ยายเจ๊กสิพาผัดหมี่ซั่วเด้อพี่น้อง อยากกินหมี่ซั่ว เส้นหมี่ซั่วก็ซื้อเพิ่นมานะคะ อันนี้ฮอทดอกค่ะพี่น้อง ฮอทดอก แครอท เห็ดหอม ยายเจ๊กใส่เห็ดหอมสดค่ะพี่น้อง นี่กะหล่ำค่ะพี่น้อง ซอยแช่น้ำ แช่น้ำเกลือไว้ เดี๋ยวยายเจ๊กสิไปต้มเส้นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ ให้ยายเจ๊กต้มน้ำก่อนเด้อพี่น้อง ให้น้ำมันเดือดก่อนเด้อ เดี๋ยวเฮาจั่งสิเอาเส้นลงไปต้มเนาะพี่น้องเนาะ ต้มเส้นเด้อพี่น้อง เส้น กลิ่นเส้นมันหอม เส้นหมี่ซั่วนี่เขาว่าบ่ให้ตัดเด้อพี่น้อง มันเป็นอาหารมงคล ชีวิตจะยืนยาวเหมือนเส้น มีแต่ความดีๆ อ่ะ มันเป็นอาหารมงคลของคนจีนเพิ่นนะ อันเฮาบ่ได้ฮู้ความหมายหยังดอก แต่เฮามักกินมันแซ่บ <laughs> เดี๋ยวให้ยายเจ๊กต้มเส้นกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนมันใกล้ๆ สิสุก เอาบ่ต้องต้มจนสุกเลยดอกพี่น้อง เดี๋ยวจั่งสิให้เบิ่ง อันนี้มันสีขาว ยายเจ๊กเคยเอามาเฮ็ดอยู่เทื่อหนึ่ง มันเป็นสีเหลือง ให้มันเกือบสุกอะพี่น้อง ต้มจัก 70% จั่งซี้ เฮาก็เอามาไว้ผัด เดี๋ยวจั่งกลับมาเบิ่งใหม่เด้อ ค่ะพี่น้อง เส้นของเฮาก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง พอแล้ว สุกประมาณ 70% เด้อพี่น้องเด้อ นี่ เดี๋ยวเฮาสิเอาไปผัดอีก มันจั่งสิบ่เละเนาะพี่น้องเนาะ มันจะสวยสวยงาม แล้วก็เฮาเอาไปนอกน้ำเย็นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นอกน้ำเย็นก่อน แล้วจั่งเอามาผัดเด้อ นี่เด้อพี่น้อง เส้นต้มมาแล้ว นอกน้ำเย็นเรียบร้อย เฮามาผัดกันบาดนี่ นะคะพี่น้อง เฮาผัดน้ำมันกระเทียมเด้อพี่น้องเด้อ ผัดน้ำมันกับกระเทียมให้หอม น้ำมันอย่าใส่หลายเด้อ เดี๋ยวมันเลี่ยน ยายเจ๊กก็สิใส่ฮอทดอก ตามมาด้วยเห็ดหอมพี่น้อง ใส่ไปเลย มักกินหลายใส่หลายพี่น้อง ยายเจ๊กก็สิใส่แครอทเด้อพี่น้อง ยายเจ๊กผัดก่อนเส้น เพราะว่าแครอทยายเจ๊กหั่นใหญ่ หั่นชิ้นใหญ่ เฮากินดิบก็ได้ กินสุกก็ได้คือเก่าล่ะพี่น้อง แครอท เฮาสิมาใส่เส้น มาพี่น้อง เฮาสิมาปรุง ซีอิ๊วขาวเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ไปก่อน ใส่ไปก่อน เดี๋ยวจะค่อยมาซิมทีหลังพี่น้อง แต่มันบ่แซ่บ เฮายังใส่ใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ชูรสเด้อพี่น้อง ผงนัว ยายเจ๊กกินเด้ ยายเจ๊กกินผงนัว มันขาดบ่ได้ดอกพี่น้อง ขาดแล้วมันก็คือจั่งมันบ่แซ่บ <laughs> น้ำตาลเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็อย่าใส่หลายเนาะ เฮาก็ใส่เครื่อง เพราะมันกลมกล่อมเนาะพี่น้องเนาะ นึกว่าเส้นมันสิหน่อยพี่น้อง หลายขึ้นหลายขึ้นบาดนี้ ตาย ผัดไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ จนเฮามั่นใจว่าเส้นเฮาสุกเด้อ มั่นใจว่าเส้นเฮาสุกดีแล้ว มันเข้ากันดีแล้ว เฮาก็จั่งสิเอากะหล่ำใส่ เฮาก็จั่งสิปิดท้ายด้วยกะหล่ำ ค่ะพี่น้อง ซิมเบิ่งก่อนเด้อว่าเส้นมันสุกบ่ พอดีไหม แซ่บ เดี๋ยวเจ๊กสิใส่กะหล่ำเด้อ บัดนี้ปิดท้ายเด้อ ใส่หลายๆ ค่ะพี่น้อง ผักใส่หลายๆ ชอบกินผัก ใส่ผักหลายๆ แซ่บตั๊ว เดี๋ยวให้ยายเจ๊กคลุกก่อนเด้อ ค่ะพี่น้อง ปิดไฟไปเลย กะหล่ำเฮาก็สิผัดลวกๆ คลุกลวกๆ แค่นั้นเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อ กดกระดิ่งให้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อ สิได้มาเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้เบิ่งอีก สำหรับคลิปนี้ค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ